ครับที่ดินเจ็ดไร่นะครับที่ดินเจ็ดไร่ อยู่บ้านหนองไผ่ล้อม อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ติดกับถนนดำนะครับแบ่งขาย เจ็ดไร่ นะ ไร่ละสามแสนบาทครับท้วนนะครับเจ็ดไร่นะครับ ซึ่งเส้นนี้เป็นสายหลักนะครับ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีมาตำบลสักกระโจมนะครับ ทุนท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินเจ็ดไร่ไร่ละสามแสน หน้านะครับ ประมาณ ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับประมาณ ยี่สิบเมตร นะครับเนี่ย ตรงนี้หน้าที่ดินนะครับเนี่ยตรงนี้หน้าที่ดินเลย ลักษณะอย่างเงี้ย หน้าที่ดินตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ย ใบโฉนดขุดแดงนะครับที่ดินนะครับเนี่ยตรงลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ขุดท่อท่มดินนะครับเข้าที่ดินพอดีเลย นะครับ ไร่ละสามแสนนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไร่ละสามแสนนะครับเจ็ดไร่ ที่ดินแปลงนี้ ติดหน้าถนนดำนะครับเส้นหลักนะครับ อำเภอดอนเจดีย์ ตำบลสักกระโจมนะครับเส้นหลักนะครับย้ำว่าเส้นหลักนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลย มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านเนี่ย ด้านหน้านะครับเป็นสี่แยกไฟแดงเอ่อสี่แยกนะครับสี่แยก เนี่ยตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับ ประมาณสองร้อยเมตร อ่านี่เพื่อนบ้านนะครับตรงนี้เพื่อนบ้าน อ่าตรงนี้หน้าที่ดินนะครับเนี่ยหน้าที่ดิน อ่าต้นประดู่ด้านท้ายนะครับอยู่ในที่ดินของเรา